หิก็พุทเทครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าอนุปปันเนเอวะไม่ทรงอุบัติแล้วนั่นเทียว พรามคามาอันว่าบ้านของพราหมณ์ทเว ทั้งหลายทเวสอง อิติคืออุปติสสคโมจะ อุปติสสคมาด้วย โกริตคามโนจะอันว่าโกริตคามด้วย เหสุงได้มีแล้วอวิทุเลในที่ไม่ไกลราชคหโตจากเมืองราชคฤห์ เตสุทวีสุพรามคาเมสุอุปติสสคาเมสาริยานาม พรามณิยาคัพสะ ปฏิทิตา ทิวเสเอวะในวันแห่งสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ตั้งเฉพาะแล้วแก่นางพรามณีชื่อว่าสารี ในบ้านของพราหมณ์ทั้งสอง เหล่านั้นหนา ในอุปติสคามนั่นเทียวคัพโพอันสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ปฏิชหิตั้งเฉพาะแล้วพรามณิยาปิแม้แก่นางพรามณีโมคลิยานามชื่อว่าโมคลี โกริตคาเมในโกริคามกิระได้ยินว่าโกรานิอันว่าตระกูล ทะเทวปิแม้สองตานิเหล่านั้น อาพุตตปฏิพุสหายะตานิเอวะเป็นสหายอันเนื่องทั่วแล้วและเนื่องเฉพาะแล้วนั่นเทียว ยาวะเพียงใด กุลปริตวตาแต่ความเป็นไปรอบแห่งตระกูลสัตมาที่เจ็ด หนติย่อมเป็นสามิพรามนาวาอันพราหมณ์ผู้เป็นสามีทั้งหลายอาทังสุได้ให้แล้ว กัปปริหารัง ซึ่งเครื่องบริหารซึ่งครรภ์ตาสังพรามณีนางแก่นาง พรามณี ทั้งหลายเหล่านั้นทวินปิ แม้สอง เอกทิสวะสังเอวะในวันเดียวกันนั่นเทียวอุโภปิพรามณิโยอันนางพรามณีทั้งหลายแม้ทั้งสอง ตาเหล่านั้นวิชายิงสุคลอดแล้วปุตเตซึ่งบุตร ทัสมานจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งเดือน10นามกันหะทิวเสในวันอันเป็นที่ถือเอาซึ่งชื่อยาตกา อันญาติทั้งหลายอากังสุได้กระทำแล้ววจนังซึ่งคำว่า อุปติสโสอันอุปติสสะอิติดังนี้นามังให้เป็นชื่อพุทธสะของบุตร พรามณิยาของนางพราหมณ์สาริยาชื่อว่าสารี ปุตตาเพราะความที่แห่งเด็กนั้นเป็นบุตรเชตกุลสะของตระกูลของบุคคลผู้เจริญที่สุด อุปติสคามเกในอุปติสคาม ยาตกาอันว่าญาติทั้งหลายอากังสุได้กระทำแล้ววจนังซึ่งคำว่าโกริโตอันว่าโกริตะอิติดังนี้นามังให้เป็นชื่อปุตตสะของบุตรพรามณิยาของนางพรามณีโมคลิยาชื่อว่าโมคลี ตัสสะทารกัสสะปุตตคตาเพราะความที่อย่างเด็กนั้นเป็นบุตรเชตกุลสะของตระกูลแห่งบุคคลผู้เจริญที่สุดโกริคาเมในโกริคามอิตรสะนอกนี้ เตอุโภปิทารกา อันว่าเด็กแม้ทั้งหลายแม้ทั้งสองเหล่านั้น อนวายะอาศัยแล้ววุฒิงซึ่งความเจริญ อาคัมพังสุได้ถึงแล้วปาลังซึ่งฝั่ง สัพพสิปปานังแห่งศิลปะทั้งปวง ทั้งหลายคมนกาเลในการเป็นที่ไปนาทีวาสู่แม่น้ำหรือ อุยานังวาหรือว่าสู่อุทยาน กีฬานัฏฐายะเพื่อประโยชน์แก่อันเล่นสุวรรณศิวิสิกาจานิอันร้อยแห่งเสลี่ยงอันเป็นวิการแห่งทอง ทั้งหลายปัญจห้าปริวารานิเป็นเครื่องห้อมล้อม อุปติสมานัสสะของมานพชื่อว่าอุปติสสะโหนติย่อมเป็นอาชญารัสถานิอันว่าร้อยแห่งรถอันเทียมแล้วด้วยม้าอาชาไนยทั้งหลายปัญจห้า ปริวารานิเป็นเครื่องห้อมล้อมโกริตมานวัสสะของมานพชื่อว่าโกริตะโหนติย่อมเป็น ชนาอันว่าชนทั้งหลายเทวปิแม้สองปัญจปัญจมานวัสตานปริวาระ เป็นผู้มีร้อยแห่งมานพห้าและห้าเป็นบริวารโหนติย่อมเป็นจะก็คิรักสัมมโชนาม ชื่ออันมโหสพอันบุคคลพึงเล่นบนยอดแห่งภูเขา อนวัชชาเลในปีตามลำดับโหนติย่อมมีราชคเหในเมืองราชคฤห์ ญาตกาอันว่าญาติทั้งหลายพันทนติย่อมผูก มันจาติมันจะซึ่งเตียงยิ่งด้วยเตียง เอกฐานาเอวะในที่เดียวกันนั่นเทียวทวันปิ ชนานังเพื่อชนทั้งหลายแม้สองเตสังเหล่านั้นเทวปิชนาอันชนทั้งหลายแม้สองนิสิตวานั่งแล้วเอกโตวะโดยความเป็นอันเดียวกันเทียว ปัสสันตาดูอยู่สมัชชังซึ่งมหรสพหสันติย่อมหัวเราะหสิปัฏฐาเนในฐานะอันบุคคลพึงหัวเราะอาปาชันติย่อมทั่วถึงย่อมถึงทั่วสังเวคังซึ่งความสังเวชสังเวคฐาเนในฐานะอันเป็นที่ตั้ง แห่งความสังเวชเทนติย่อมให้ทายังซึ่งรางวัล ยุตตฐาเนในฐานะอันสมควรแล้วเททาตุงเพื่ออันให้ ทายังซึ่งรางวัล เตสังชนานังเมื่อชนทั้งหลายเหล่านั้นปัสสันตานังดูอยู่ สมัชชังซึ่งมหรสพเอกทิวสังในวันหนึ่งนิยาเมนะโดยทำนอง อิมินานี้ อันว่าการหัวเราะในฐานะอันบุคคลพึงหัวเราะหรือว่าอันความสังเวชในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวช หรือว่าอันว่ารางวัลในฐานะอันสมควรแล้วเพื่ออันให้ซึ่งรางวัลได้มีแล้ว ปุริมเทวเสสุในวันอันมีในก่อน ทั้งหลายวิยะฉันใดหสิตัปฐาเนหาโสวาอันว่าการหัวเราะในฐานะอันบุคคลพึงหัวเราะหรือ สังเวคฐาเนสังเวโควาหรือว่าอันความสังเวชในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชทายังทาตุง ยุตตฐาเนทายังวาหรือว่าอันรางวัลในฐานะอันสมควรแล้วเพื่ออันให้ซึ่งรางวัล นะอโหสิไม่ได้มีแล้วตถาฉันนั้นญาณสะปริปาคตตาเพราะความที่แห่งญาณเป็นธรรมชาติถึงแล้วซึ่งความแก่รอบปณะก็ทเวชนาอันว่าชนทั้งหลายสอง จินตยิงสุคิดแล้วเอวังอย่างนี้ว่ากิงอันว่าอะไรอเมหิอันเราทั้งหลายโอโรเกตพังพึงดูแล เอสะสมัชเชในมหรสพนี้อัตถิมีอยู่อีเมชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้สัพเพปิแม้ทั้งปวง วัสเตครั้นเมื่อร้อยแห่งปีอัปปเตไม่ถึงแล้วคมิสติจักถึงอปันนานิกาภาวังซึ่งความเป็นในบุคคลผู้ไม่มีบัญญัติปณะก็อเมหิเอกัง โมคธัมมังปริเยเสตุงอันเราอันทั้งหลายแสวงหาซึ่งธรรมอันเป็นเครื่องพ้นอย่างหนึ่งวัตติย่อมควรอิติดังนี้ ก็เหตวานิสีทิงสุนั่งถือเอาแล้วกตวากระทำแล้วอารมณังให้เป็นอารมณ์ตโตลำดับนั้นโกริโตอันว่ามานพชื่อว่าโกริตะอาหะกล่าวแล้วว่าอุปติสสะแน่อุปติสสะสมังผู้สหายตวังอันว่าท่าน หัตถปหัตโถเป็นผู้ร่าเริงแล้วและร่าเริงทั่วแล้วอัญเยสุ ทิวเสสุในวันทั้งหลายเหล่าอื่นอสิย่อมเป็นวิยะฉันใดตวังอันว่าท่าน หัตถปัตโถเป็นผู้ร่าเริงแล้วและร่าเริงทั่วแล้วอสิย่อมเป็น ตถาฉันนั้นณหามิได้อิธานิในการนี้ตวังอันว่าท่านอมันต อนันตมันธาตุโกเป็นผู้มีธาตุของบุคคลผู้มีใจอันไม่ใช่ของตนดังอสิย่อมเป็นกิงอันอะไรเตอันท่านสลักขิตะอันกำหนดแล้วอิติดังนี้ อุปติสสะกามานพชื่อว่าอุปติสสะ โสอุปติสโสอันว่ามานพชื่อว่าอุปติสสะนั้นอาหะกล่าวแล้ว ว่า โกริตะแน่โกริตะสมัง ผู้สหายอาหังอันว่าเราจินตะยันโตนิสินโนเป็นผู้นั่งคิดอยู่แล้วอีทังการนังซึ่งเหตุนี้ว่า สาโรอันว่าสาระโอโรเนในการแลดูเอเตสังชนานังซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้นนัตถิย่อมไม่มีเอตังโอโรคนังอะ อันการดูแลนั่นนิรัตถังเป็นของไม่มีประโยชน์โหติย่อมเป็นอัมเหหิคเวสิตุงอันเรา อันเราทั้งหลายแสวงหาโมกขธรรมังซึ่งธรรมอันเป็นเครื่องพ้นอัตโนเพื่อตนวัตติย่อมควร อิติดังนี้อัมหิย่อมเป็นปณะก็ตวังอันว่าท่านอนัตตมโนเป็นผู้มีใจเป็นของตนหาไม่ได้อสิย่อมเป็นกัสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้โสปีโกริโตอันมานพชื่อว่าโกริตะแม้นั้น อาหะกล่าวแล้วตถาเอวะเหมือนอย่างนั้นนั่นเทียว อัตถะครั้งนั้น อุปติสโสอันว่ามานพชื่อว่าอุปติสสะยตวาทราบแล้ว อันสะโกริสะอัตนาสัตถึง เอกชชาสยตังซึ่งความที่แห่งมานพชื่อว่าโกริตะนั้น เป็นผู้มีอัธยาศัยเป็นอันเดียวกันกับด้วยตนอาหะกล่าวแล้วว่าสมังแน่สหายการนัง อันว่าเหตุอมหากังอันเรา ทั้งหลายอุพินปิแม้ทั้งสองสุจินติตังคิดกันดีแล้วปณะก็อัมเหหิคเบสิตุง อันว่าอันเราทั้งหลายแสวงหาโมกขธรรมัง ซึ่งธรรมอันเป็นเครื่องพ้นวัตติย่อมควรกเวสันเตหินามะชเนหิเอกังปัปปชัง ลัททุงอันว่าชนทั้งหลายชื่อว่าผู้เมื่อแสวงหาได้ซึ่งการบรรพชาอย่างหนึ่ง วัตติย่อมควรมะยังอันว่าเราทั้งหลาย ปัปปชามะจะบรรพชาสันติเกในสำนักกัสสะของใครอิติดังนี้